โอเคนะครับ วันนี้แอดก็มีแอปหาเงินฟรีนะครับครั้งละ 100 บาท เข้า True Money Wallet มาใหม่มาแนะนำนะใน2แอปนี้ สามารถทำฟรีเล่นฟรีนะครับ แล้วก็เป็นแอปที่เรียกได้ว่ามาแรงมากๆนะครับสำหรับใครที่ อยากจะหารายได้เสริมนะครับเข้า True Money Wallet จากแอปนี้เนาะซึ่งแอปนี้นะครับจะสามารถถอนได้ทั้งหมด 2 ยอดไม่ว่าจะเป็นยอดมุม ขวา หรือว่ายอดธนบัตรเขียวตัวนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของการทำงานก็จะเป็นการที่เรากดเริ่มเกมตัวนี้นะครับ แล้วก็เล่นยังไงนะนี่ เรายิงอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับนี่คือผ่านแล้วนะครับได้ 3 ดาวเนาะแล้วก็ได้เหรียญมานะครับแล้วก็นำเหรียญที่เราได้รับเนี่ย ไปทำการแลกเป็นเงินได้นะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งการแลกเปลี่ยนแต่ละรอบเนี่ยบางทีอาจจะได้ธนบัตรเขียวด้วยเนาะสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับยังไม่มีแอปพลิเคชัน สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปได้ตามผมเลยนะครับ โอเคนะครับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับก็กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ กดมาปุ๊บเลื่อนลงมาสักเล็กน้อยนะครับก็จะเห็นคำว่าลิงค์ดาวน์โหลดแอปนะครับเรากดเข้าไปได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันนะครับกดดาวน์โหลดได้เลยเนาะกดปุ่มดาวน์โหลดไปเสร็จนะมันก็จะเด้งเข้าไปหน้าต่าง เมนูการติดตั้งประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งแล้วก็กดเปิดเข้าไปตัวแอปได้เลยนะครับ หลังจากที่กดเปิดเข้าไปปุ๊บนะครับใครที่ยังไม่ทำการเลือกลงทะเบียนนะครับตัวนี้สามารถเลือกลงทะเบียนด้วย Google หรือว่า Facebook ให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เลือกลงทะเบียนเสร็จเนาะ ก็จะขึ้นหน้าต่างหน้าแรกประมาณนี้นะวิธีการหาแต้มวิธีแรกก็จะเห็นตรงในส่วนของผีน้อยนะครับตรงรูป 30 ตัวนี้นะครับกดเข้าไปได้เลยนะใส่ดีคำเชิญตามผมได้เลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ 47611435 นะครับจากนั้นกดส่งได้เลยเนาะตัวนี้จะเป็นธนบัตรสีเขียวนะครับ ซึ่ง ธนบัตรเขียวตัวนี้นะครับสามารถถอนได้นะครับ หากเรามีขั้นต่ำถึง 320 นะครับ แล้วก็ตรงกลางๆหรือว่ายอด 1,000 นะตัวนี้เรากดอะไรมาก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะให้เรารอคิวเนาะซึ่งตัวนี้แหละนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลงลึกในส่วนของคลิปนี้ก็แนะนำให้ดูให้จบนะ อ่ะในส่วนของแอปนี้การทำงานทำยังไงนะครับ เรากดเล่นเล่นเกมได้เลยเนาะ แล้วก็นี่จะเห็นได้ว่าเราปล่อยได้เลยนะปึ๊บ ปึ๊บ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 นี่ผ่านแล้วนะครับ เอาแอดได้ 2 ดาวนะ นี่แล้วก็เหรียญตัวนี้มานะครับ ก็จะประมาณนี้นะเราก็เล่นไปเรื่อยได้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ 3 ดาวแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งหากเราผ่านระดับไปเรื่อยตรงนี้นะครับ มุม ซ้ายล่างของหน้าจอก็จะมีรางวัลใหญ่นะครับ ตัวนี้ อาจจะเป็นในสองการผ่านระดับสะสมเนาะ รางวัลใหญ่ก็จะมีผ่านระดับ 90 นะครับได้รับ 50 ใน2แบงค์เขียวเนาะนี่ระดับ 90 120 180 จนถึงกระทั่ง 360 เลยนะครับนี้ประมาณนี้เนาะซึ่งแอดก็เล่นไปนะครับ ก็เกือบจะระดับ 90 แล้วนะก็วิธีการทำก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ การเล่นงานหลักๆ มีประมาณนี้นะอุ้ยไม่ผ่านว่ะ ปึ๊บ ได้ไหมไม่ได้นะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ยิงใหญ่ด้านบนล่ะ เฮ้ยโอ้โหได้ดาวเดียวนะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับในสองการทำงานของแอปนี้เนาะ ก็ ใครที่เป็นสายฟรีนะครับตัวนี้จะทำยากนิดนึงนะในส่วนของ เหรียญมุมบนขวาแล้วก็ ธนบัตรเขียวตรงมุมบนซ้ายนะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าในส่วนของแอปเนี่ยมันก็จะเป็นการที่เราเล่นไปเรื่อยนะครับทำงานประจำวันเนาะเนี่ยก็จะมีงานประจำวันมาให้เราทำนะครับซึ่งตอนนี้แอดก็มาทำได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับก็ หากเราทำครบ 100% เนี่ยเราก็จะได้แต่ตัวนี้ด้วยนะครับซึ่งแต่ตัวนี้ก็สามารถนำไปเร่งในส่วนของการถอนได้เนาะเพราะว่าในส่วนตัวนี้นะครับ การถอนธนบัตรเขียวนะครับมันจะใช้คิวเนาะมันจะมีคิวนะครับตอนนี้แอดอยู่ข้างกลางเนาะหากเรามีนะครับเราก็สามารถกดใช้ข้ามคิวได้นะเพื่อจะเร่งในส่วนการถอนนั่นเองนะครับ แล้วก็เล่นไปเรื่อยนะครับการผ่านระดับเนี่ยมันก็จะมีรางวัลใหญ่นะครับมุมบนมุมล่างซ้ายนะ วิธีการที่เราจะได้รับในส่วนของแต่เร่งตัวเนี้ยเราต้องทำงานประจำวันนะครับหรือว่า ชวนเพื่อนนั่นเองนะครับแต่หลักๆเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนของการทำเงินทำงานของแอปนี้นะครับก็จะเป็นการที่เรากดเริ่มเกมไปเรื่อยๆนะเนี่ยประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวดูซิผ่านหรือเปล่านะครับ มีหล่นมาพอดีนะครับนี่ได้3ดาวนะ นี่การเล่นก็ประมาณนี้นะครับอย่างที่บอกนะหากแอดไประดับ30อีกก็จะได้รับอีก50นะครับ นี่ประมาณนี้นะมันก็จะบวกไปเรื่อยนะครับเนี่ยจะใช้ชิ้นส่วนเนี่ยบางทีอาจจะมีในส่วนของธนบัตรเขียวบ้างนะหัวใจบ้างนะครับประมาณนี้เนาะ188แล้วนะครับธนบัตรเขียวก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับจากเมื่อกี้เนาะ การทำงานหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับอยากจะหารายได้เสริมนะเข้า True Money Wallet นะครับตั้งแต่10 บาทนะครับจนถึง100จนถึง200จนถึง300 บาทนะครับตอนนี้แอปนี้ก็ ยังเล่นได้ปกติเนาะสำหรับใครที่อยากจะหารายได้เสริมนะครับตอนนี้ก็ลองพิจารณากันดูได้นะครับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็มีเพื่อนหลายคนสงสัยว่าตัวนี้มันถอนยังไงนะครับหากครบ200นะครับตัวนี้มันไม่ได้531นะครับมันก็จะได้แค่นิดเดียวเนาะก็คือมันได้เท่าไหร่มันก็จะขึ้นตรงหน้าจอของเรานะครับแล้วเราก็กดรับเนาะประมาณนี้นะครับต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่ได้ตัวนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของธนบัตรเขียวนะครับวิธีการถอนเนี่ยเราสามารถถอนยอดต่ำๆยอดสูงๆยอดกลางได้นะครับแต่ว่าจะกดไปอะไรก็แล้วแต่นะมันก็จะมีให้เราทำการ รอคิวนั่นเองนะครับใครที่อยากจะเร่งนะตัวนี้ก็ต้องมีตัวนี้นะครับเพื่อที่จะ เร่งเนาะก็จะเป็นแต่นะครับเนี่ยข้ามคิวอะไรประมาณนี้เนาะก็วิธีการหานะครับตัวนี้เราสามารถหาได้จากการที่เราทำภารกิจหรือว่างานประจำวันนะครับตรงนี้เนาะก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนการอัปเดตล่าสุดใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็ลองพิจารณากันดูได้อยากจะหารายได้เสริมเข้า True Money Wallet จากแอปหาเงินมาใหม่นะเป็นการเล่นเกมเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับแอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีแค่นี้เนาะผ่านเฉยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะ ก็เล่นแบบง่ายๆนะ นี่ประมาณนี้นะครับเราก็เล่นมันเพลินได้นะเหรียญมันก็จะเพิ่ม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 ขึ้นมานะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนใครที่ดูจนจบฝากเริ่มกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับส่วนใครที่อยากจะชวนเพื่อนปุ่มมุมขวาล่างนะครับของหน้าจอกดดูรหัสเชิญของตัวเองได้นะครับแล้วก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับแอดต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ครับ